ครั้งแรกหรือครั้งที่สองวะ นี่ครั้งแรกนะ หรือครั้งที่สอง ครั้งแรกนะ เออ กูว่าครั้งแรกนะ เออ ครั้งแรกนั่นแหละ Ajjagarapetāvatthu อันว่าเรื่องแห่งเปรตมีอัตภาพเพียงดังอัตภาพแห่งงูเหลือม Mayā vuccate มยา อันข้าพเจ้า vuccate จะกล่าว Satthā อันว่าพระศาสดา viharanto เมื่อประทับอยู่ เวฬุวเน ในพระเวฬุวัน Ārabha ทรงปรารภ ajjagarapetaṃ ซึ่งเปรตมีอัตภาพเพียงดังอัตภาพแห่งงูเหลือม Kathesi ตรัสแล้ว imaṃ dhammadesanaṃ ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ Iteva atha pāpāni kammāni atha pāpāni kammāni iti imaṃ dhammadesanaṃ ดังนี้เป็นต้น Hi ดังจะกล่าวโดยพิสดาร Ekasmiṃ samaye อันว่าในสมัยหนึ่ง Mahāmoggallāna thero มหาโมคคัลลานะเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะ Otaranto ข้ามลงอยู่ Khijjakūṭapabbatā จากภูเขาชื่อว่าคิชฌกูฏ Saddhiṃ กับ Lakkhaṇatherena ด้วยพระเถระชื่อว่าลักขณะ Addasa ได้เห็นแล้ว Ajaggarapetaṃ pañcavīsatiyojanikaṃ ajaggarapetaṃ nāma. ชื่อซึ่งอชครเปรตอันประกอบแล้วด้วยโยชน์ 24 Dibbena cakkhunā ด้วยจักษุอันเป็นทิพย์ Aggijālā อันว่าเปลวแห่งไฟทั้งหลาย Uddhahitvā ตั้งขึ้นแล้ว Sīsato จากศีรษะ Tassa petassa ของเปรตนั้น Gacchanti ย่อมไป Pariyantaṃ สู่ที่สุดรอบ Uddhahitvā ตั้งขึ้นแล้ว Pariyanto จากที่สุดรอบ Gacchanti ย่อมไป Sīsaṃ สู่ศีรษะ Uddhahitvā ตั้งขึ้นแล้ว Ubhayato pacchato จากข้างทั้งสอง Osaranti ย่อมประชุมลง Majjhe ในท่ามกลาง Thero อันว่าพระเถระ Disvā เห็นแล้ว Taṃ petaṃ ซึ่งเปรตนั้น <coughs> Katvā กระทำแล้ว Sitaṃ ซึ่งการแย้ม Puṭṭho thero puṭṭho ผู้ Lakkhaṇattherena puṭṭho puṭṭho ผู้ Lakkhaṇattherena puṭṭho อันพระเถระชื่อว่าลักขณะถามแล้ว Sitakāraṇaṃ ซึ่งเหตุแห่งการแย้ม Vatvā กล่าวแล้ว Iti ว่า Āvuso ดูกรท่านผู้มีอายุ Ayaṃ kālo อันว่ากาลนี้ Akālo hoti akālo เป็นสมัยมิใช่กาล Byākaraṇāya เพื่ออันพยากรณ์ Imassa pañhassa ซึ่งปัญหานี้ Hoti ย่อมเป็น Tvaṃ อันว่าท่าน Puccheyyāsi พึงถาม maṃ ซึ่งเรา Santike ในสำนัก santike ในสำนัก satthu ของพระศาสดา <coughs> ของพระศาสดา Iti vatvā ดังนี้ Caritvā caritvā เที่ยวไปแล้ว Piṇḍāya เพื่อบิณฑ Rājagahe ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ Puṭṭho thero puṭṭho ผู้ Lakkhaṇattherena puṭṭho puṭṭho ผู้ Lakkhaṇattherena puṭṭho อันพระเถระชื่อว่าลักขณะถามแล้ว Attano gatakāle gatakāle ในกาล attano gatakāle แห่งตนไปแล้ว Santikaṃ สู่สำนัก satthu ของพระศาสดา ของพระศาสดา อาหะ กล่าวแล้ว Iti ว่า อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ อหัง อันว่าเรา อัตถสัง ได้เห็นแล้ว เอกัง เปตัง ซึ่งเปรตตนหนึ่ง ตัตระ ตัตระ ฐาเน ในที่นั้น เอวรูโป นามะ อัตตภาโว อัตตภาโว อันว่าอัตภาพ ตัสสะ เปตัสสะ ของเปรตนั้น เอวรูโป นามะ อัตตภาโว เอวรูโป เอวรูโป นามะ ชื่อมีอย่างนี้เป็นรูป อหัง อันว่าเรา ทิสวา ครั้นเห็นแล้ว ตัง เปตัง ซึ่งเปรตนั้น อากาสิง ได้กระทำ อากาสิง ได้กระทำ สีตัง ซึ่งการแย้ม ปาตุง ให้ปรา ปาตุง อากาสิง ให้ปรากฏแล้ว จินตเนนะ ด้วยความคิด อิติว่า เอวรูโป อัตตภาโว อันว่าอัตภาพมีอย่างนี้เป็นรูป ทิฏฐปุพโพ โหติ ทิฏฐปุพโพ เป็นอัตภาพ มยา เมทิฏฐปุพโพ ทิฏฐปุพโพ เป็นอัตภาพ เมทิฏฐปุพโพ อันเราเคยเห็นแล้ว โหติ ย่อมเป็น นะ หามิได้ <coughs> นะวตะ นะ หามิได้ วตะ นะวตะ วตะหนอ อิติ จินตเนนะ ดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา จินเตตวา ทรงพระดำริ สัทธา อันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสอยู่ อิติ อาวทันโต วทันโต ตรัสอยู่ อิติอาทีนิวจนานิ <coughs> ซึ่งพระดำรัสทั้งหลายมีคำว่า <coughs> ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาวกา อันว่าสาวกทั้งหลาย เม ของเรา จักขุภูตา จักขุภูตา หุตวา จักขุภูตา วตะ จักขุภูตา เป็นผู้มีจักษุ เป็นแล้ว จักขุภูตาวตะ วตะหนอ หุตวา หุตวาเป็น วิหารันติ ย่อมอยู่ อิติอาทีนิวจนานิ ดังนี้เป็นต้น กถังปฏิฏฐาเปตวา กถังทรงยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว เถรัสสะ ของพระเถระ ปฏิฏฐาเปตวา ให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว วัตวา ตรัสแล้ว อิติว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอโสเปโต อันว่าเปรตนั่น มยาปิ ทิฏโถ มยาปิ แม้อันเรา ทิฏโถ เห็นแล้ว โพธิมันเด เอวะ ที่ควงแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้นั่นเทียว อหัง อันว่าเรา นะ กเถสิง ไม่กล่าวแล้ว จินตเนนะ ด้วยความคิด อิติว่า จะ พนะ ก็แล <clears throat> เย ชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด นะ สัทธเหยยุง ไม่พึงเชื่อ วจนัง ซึ่งคำ เม ของเรา โส อาตัง อสัทธหนัง อันว่าความไม่เชื่อนั้น <clears throat> อัสสะ พึงมี อหิตายะ เพื่อความไม่เกื้อกูล เตสัง ชนานัง แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น อิตินะ อิติจินตเนนะ ดังนี้ อิธานิ ในการนี้ อหัง อันว่าเรา ลภิตวา ได้แล้ว โมคคัลลานัง ซึ่งโมคคัลลานะ กัตวา กระทำ สักขิง ให้เป็นพยาน อิเตวัตวา ดังนี้ อากเถมิ ย่อมกล่าว อิติวัตวา ดังนี้ ปุตโธ สัตถา ปุตโธ สัตถา ปุตโธ ผู้ ภิกโขหิ ปุตโธ ปุตโธ ผู้ ภิกโขหิ ปุตโธ อันภิกษุทั้งหลายทูลถามแล้ว ปุพพกัมมัง ซึ่งกรรมในกาลก่อน ตัสสะ เปตัสสะ ของเปรตนั้น พยากาสิ ทรงพยากรณ์แล้ว อิติ ว่า กิระ ได้ยินว่า กัสสปะพุทธกาเล ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ สุมังคลเศรษฐีนามะ ชื่ออันว่าเศรษฐีชื่อว่าสุมงคล <coughs> ปัตริตวา ปูลาดแล้ว ปูลาดแล้ว ภูมิยัง ที่ภาคพื้น สุวัณณิตกาหิ ด้วยแผ่นดิน ด้วยแผ่นอิฐอันเป็นวิกาลแห่งทองทั้งหลาย ปุคคลัง การเรตวา ยังบุคคลให้กระทำแล้ว วิหารัง ซึ่งวิหาร ธเนนะ ตัตตะเกนะ เอวะ ธเนนะ ด้วยทรัพย์มีประมาณเท่านั้นนั่นเทียว วีสติอสุภัฏฐาเน ในที่มีอสุภะ 20 เป็นประมาณ ปุคคลัง การเรสิ ปุคคลัง การเรสิ ปุคคลัง ยังบุคคล การเรสิ ให้กระทำแล้ว วิหารมหัง ซึ่งการฉลองซึ่งวิหาร ตาวตะเกนะ เอวะ ธเนนะ ด้วยทรัพย์มีประมาณเท่านั้นนั่นเทียว โส <coughs> เอกทิวสัง ในวันหนึ่ง โสเศรษฐี อันว่าเศรษฐีนั้น <coughs> คัจฉันโต ไปอยู่ สันติกัง สู่สำนัก สัตถุ ของพระศาสดา ปาโตวะ ในเวลาเช้าเทียว ทิสวา เห็นแล้ว Nipannaṃ ekaṃ coraṃ coraṃ โจร โจรัง ซึ่งโจร ekaṃ คนหนึ่ง Nipannaṃ ekaṃ coraṃ nipannaṃ ผู้ Kaḷalamakkhitehi pādehi nipannaṃ ด้วยทั้งเท้าทั้งหลายอันเปื้อนแล้วด้วยเปลือกตม นอน Pārupitvā nipannaṃ คลุมแล้ว Sasīsaṃ <coughs> aṅgaṃ ซึ่งอวัยวะอันเป็นไปกับด้วยศีรษะ Kāsāvena ด้วยผ้ากาสาวะ Ekissā sālāya ในศาลาหลังหนึ่ง <coughs> Nagaradvāre ใกล้ประตูแห่งเมือง Āha กล่าวแล้ว Iti ว่า Ayaṃ puriso อันว่าบุรุษนี้ Ayaṃ kaḷalamakkhitāpādo puriso อันว่าบุรุษนี้มีเท้าอันเปื้อนแล้วด้วยเปลือกตม Nipannamanusso bhavissati nipannamanusso เป็นมนุษย์ผู้ Vicaritvā nipannamanusso vicaritvā vicaritvā เที่ยวไปแล้ว Rattiṃ nipannamanusso ในเวลากลางคืนนอนแล้ว Bhavissati bhavissati จักเป็น Iti āha ดังนี้ Coro อันว่าโจร Vivaritvā เปิดแล้ว Mukhaṃ ซึ่งหน้า Disvā เห็นแล้ว Seṭṭhiṃ ซึ่งเศรษฐี Cintetvā คิดแล้ว Iti ว่า Katitā tayā katitavacanaṃ อันว่าคำอันท่านกล่าวแล้ว Hotu จงมีเถิด Tayā katitavacanaṃ katitavacanaṃ อันว่าคำ katitavacanaṃ อันว่าคำ tayā katitavacanaṃ katitavacanaṃ อันว่าคำ tayā katitavacanaṃ อันท่านกล่าวแล้ว Hotu จงมีเถิด <coughs> Hotu จงมีเถิด Ahaṃ อันว่าเรา jānissāmi จักรู้ Kammaṃ ซึ่งกรรม Kattabbaṃ kammaṃ kammaṃ ซึ่งกรรม Kattabbaṃ kammaṃ kattabbaṃ อัน mayā kattabbaṃ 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 อัน mayā kattabbaṃ อันเราพึงกระทำ อันเราพึงกระทำ Te แก่ท่าน Iti cintetvā ดังนี้ Bandhitvā ผูกแล้ว Āghātaṃ ซึ่งความอาฆาต Khettaṃ jāpesi khettaṃ ยังนา jāpesi ให้ไหม้แล้ว Satakkhattuṃ เจ็ดครั้ง Chindhi ตัดแล้ว pāde ซึ่งเท้าทั้งหลาย Kuṇṇaṃ ของโคทั้งหลาย Vaje ในคอก Satakkhattuṃ เจ็ดครั้ง Gehaṃ jāpesi gehaṃ ยังเรือน jāpesi ให้ไหม้แล้ว Satakkhattuṃ เจ็ดครั้ง So coro อันว่าโจรนั้น Asakunto ไม่อาจอยู่ Kopaṃ nibhāpetuṃ nibhāpetuṃ เพื่ออัน kopaṃ nibhāpetuṃ ยังความโกรธ ยังความโกรธให้ดับ คือจั่งแมงไต่ในตาอยู่
<laughs>
โส โจโร <coughs> อันว่าโจรนั้น อสักโกนโต ไม่อาจอยู่ โกปัง โกปัง นิพพาเปตุง โกปัง นิพพาเปตุง นิพพาเปตุง เพื่ออัน โกปัง นิพพาเปตุง ยังความโกรธให้ดับ เอตเกนะ อเป การเน การเน การเนนะ ด้วยเหตุแม้มีประมาณเท่านี้ กัตวา กระทำ กัตวา กระทำแล้ว มิตตสันถวัง ซึ่งความสนิทสนม ด้วยความซึ่งความสนิทสนมด้วยสามารถแห่งมิตร สัตถิงกับ จุลุปัฏฐาเกนะ ด้วยจุลุปัฏฐาก ตัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนะของเศรษฐีนั้น ปุจิตวาถามแล้ว อิติว่า กิงวัตถุอันว่าวัตถุอะไร ปิยังปิยังโหติ ปิยังเป็นของเป็นที่รัก เศรษฐิโนของเศรษฐี เตของท่าน โหติย่อมเป็น อิติปุจิตวาดังนี้ อิติปุจิตวาดังนี้ สุตวาฟังแล้ว อิติว่า อัญญังปิยตรังวัตถุ วัตถุอันว่าวัตถุปิยตรังอันเป็นที่รักกว่า ตัสสะเศรษฐิโน ตัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้น อัญญังปิยตรังวัตถุอัญญังอื่น คันธกุติโตจากพระคันธกุฎี นัตถิย่อมไม่มี อิติสุตวา ดังนี้ จินเตตวาคิดแล้ว อิติว่า เอตังกรณัง อันว่าเหตุนั่นโหตุจงมีเถิด อหังอันว่าเราโกปังนิพาเปตสามิ โกปังคันธกุติง คันธกุติงชาเปตวา ยังพระคันธกุฎีให้ไม่แล้ว โกปังนิพาเปตสามิ โกปังยังความโกรธ โกปัง <coughs> ยังความโกรธ โกปัง ยังความโกรธ นิพพาเปสสามิ จักให้ดับ อิติ ปุจจิตวา อิติ จินเตตวา ดังนี้ สัทธริปวิตเถ สัทธริ ครั้นเมื่อพระศาสดา ปวิตเถ เสด็จเข้าไปแล้ว ปิณฑายะ เพื่อบิณฑะ ปิณฑิตวา ทำลายแล้ว ปานียปริโภชนียคเต ซึ่งหม้อแห่งน้ำ ปุคคเลนะ ปานียปริโภชนียคเต ปานียปริโภชนียคเต ซึ่งหม้อแห่งน้ำ ปุคคเลนะ ปานียปริโภชนียคเต อันบุคคลพึงดื่ม และน้ำอันบุคคลพึงใช้สอยทั้งหลาย อันบุคคลพึงดื่ม และน้ำอันบุคคลพึงใช้สอยทั้งหลาย <coughs> อทาสี ได้ให้แล้ว อัคคิง ซึ่งไฟ คันธกุฏิยัง ในพระคันธกุฎี เสฏฐี อันว่าเศรษฐี สุตวา ฟังแล้ว อิติ ว่า กิระ ได้ยินว่า คันธกุฏี อันว่าพระคันธกุฎี อัคคินา ชายติ อัคคินา อันไฟ ชายติ ไม่อยู่ อิติ สุตวา อิติ สุตวา ดังนี้ อาคัจฉันโต เมื่อมา อาคันตวา มาแล้ว <coughs> คันธกุฏิยา อัคคินาชามะกาเล อีเหี้ย มดกัดจนเป็นแผลนี่ โอ้โห ตาย ตาย มันเป็นตาซังอีหลีเด้อนี่ โอ้ย อย่างเงี้ยกูต้องทายานะ ถ้ามัน <laughs> ไอ้กัดดิ โอ้ ตาย ตาย